สวัสดีครับบ้านมุงพระเครื่องนะครับนี่เรามาพบเจอกันใน EP ที่ 124 แล้วนะครับ นี่นะเรามี 20 รายการนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มรายการที่ 1 กันเลยนะ ไปก่อนเริ่มรายการที่ 1 เลยนี่เลยนะครับแอดไลน์เบอร์โทรขอรูปเพิ่มเติมอันนี้นะครับบ้านมุงพระเครื่องนะ ช่วยเป็นกำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับทุกรายการองค์ละ200 บาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับ รายการที่ 1 นะครับ มาในกรอบเลยนะครับเหรียญหลวงปู่ทวดลงยานะ กรอบสวยนะครับแต่ไม่ใช่เงินนะครับด้านหลังเป็นพ่อท่านคล้ายนะครับ มี number นะครับ มีเลข number นะครับ วาระอะไรปีอะไรนี่ผมไม่ทราบนะครับ200 บาทนะครับ พร้อมจัดส่งนะครับนี่ รายการที่ 2เป็นเหรียญหลวงพ่อทองดำนะครับวัดท่าทองอุตรดิตถ์นะมาในกล่องเหมือนกัน เป็นเหรียญพุทธกระซับนะครับหลวงพ่อทองดำวัดท่าทองกระไหลทองนะครับ นี่ อยู่ในกรอบเลยเหมือนกัน รายการที่ 3เป็นพระขุนแผนนะครับด้านล่างมีกะโหลก ขุนแผนอุ้มเด็กเขาเล่นกันเป็นหลวงพ่อกลวยนะครับแต่ผมไม่ทราบแน่นอนนะ เอาว่าไม่ทราบดีกว่า นี่นะครับ รายการที่ 4เป็นเหรียญหลวงพ่อทันใจนะครับ เป็นอักขระของต่างชาตินะครับนี่ ไม่ใช่ออกบ้านเรานะ นี่นะครับ เป็นเหรียญหลวงพ่อทันใจนะครับ ภาษาน่าจะเป็นพม่านะครับพม่า รายการที่ 5เป็นเหรียญรับเสด็จนะครับหลวงพ่อคูณนะครับต่อโค้ดนะครับ เป็นเหรียญกระไหลเงินนะครับนี่ เหรียญสภาพยังดีอยู่เลยนะครับ เหรียญรุ่นรับเสด็จนะ ปี 36นะครับ รายการที่ 6ดูว่าเป็นเหรียญเก่าเหรียญขลังดีนะครับเหรียญนี้นะ นี่นะครับ เหรียญสวยๆเลยนะครับปี 20นะครับเดี๋ยวแป๊บนึง อาจารย์บุญมีนะครับเหรียญอาจารย์บุญมีนะครับปี 20นะครับจังหวัดเพชรบูรณ์นะ นี่นะครับ เป็นเหรียญทางจังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ เหรียญสวยดีนะครับเหรียญสวยปี20รายการที่7เป็นพระรูปหล่อนะครับ อ่านคร่าวๆมันเหมือนเหรียญรูปหล่อหลวงพ่อสดนะครับ เป็นรูปหล่อ100 องค์นะครับนี่ รุ่นอะไรนี่ผมไม่ทราบนะครับได้มาอย่างนี้เลย รายการที่8เป็นเหรียญเก่านะครับเหรียญเก่า พระเจ้าล้านตองนะครับ เป็นเหรียญกระไหลทองนะครับ เหรียญปี14นะครับเหรียญปี14พระเจ้าล้านตอง น่าจะเป็นทางเหนือนะครับเป็นจังหวัดอะไรนี่ผมไม่รู้นะ รายการที่9เป็นเหรียญพระเจ้าตากนะครับปี21นะครับ นี่นะครับเหรียญปี21นะครับ20หรือ21นะครับเนี่ย เป็นเหรียญพระเจ้าตากนะครับสวยๆเลย รายการที่10เป็นพระปิดตานะครับ เป็นพระปิดตานะครับ ปิดตาหลังแบบนะครับนี่ เป็นพระปิดตาหลังแบบนะครับ ใบลานนะครับใบลาน รายการที่11เป็นพระลีลานะครับเลี่ยมพลาสติกเก่านะ เป็นพระลีลาเลี่ยมพลาสติกเก่าเลยนะครับ รายการที่12เป็นพระสมเด็จเนื้อผงนะครับ พระสมเด็จเนื้อผงเก่านะนี่นะครับ รายการที่13เป็นพระสมเด็จวัดเกศชโยนะครับ นี่นะครับ เนื้อหา จัดๆเก่าๆเลยนะครับนี่ รายการที่13รายการที่14ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ นี่นะครับเป็นพระสมเด็จเนื้อผงนะครับ พระเหมือนมีลงกุนะครับเนี่ย รายการที่14นะ รายการที่15ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เป็นพระสมเด็จนะครับนี่ เนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะนี่ รายการที่16ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ แต่นี่ออกผงน้ำมันนะครับ เป็นผ้าเนื้อหาผงข้างหลังเหมือนมียันเนี่ยผมไม่รู้ยันอะไรนะครับ แต่เนื้อหานี่ดีมากเลยครับ ผ้าค่อนข้างมีน้ำหนักนิดๆนะครับ ออกผงน้ำมัน มีความเก่านะครับ รายการที่17เป็นพระขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับ เนื้อดำนะครับ หลังฝังตะกรุด2ดอกนะครับ หลังยัน5นะ นี่นะครับ รายการที่18เป็นพระนางกวักเนื้อผงนะครับ พิมพ์สี่เหลี่ยมนะครับ เนื้อหาเก่าๆเลยนะนี่ รายการที่19เป็นพระปิดตานะครับ ด้านหน้าลงทองนะครับ ด้านหลังเป็นหลังแบบนะ แต่ผมว่าเนื้อหาเขาเก่านะครับครั้งนี้นี่ รายการที่19รายการที่20เป็นพระ รูปเหมือนหลวงปู่ทิมนะครับ พิมพ์นี่เป็นรูปเหมือนปู่ทิมมีเส้นเกศานะครับ ด้านหน้านะ เขาเรียกสมเด็จหัวโตหรืออะไรสักอย่างนะครับ ลงทองนะครับ ครบ20รายการนะครับ สนใจแอดไลน์เบอร์โทรนี้เลยนะ ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ ขอบพระคุณมากครับ